สวัสดีครับ สายรถดั้มโอ้โห คันนี้ติดแอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นายโจ้ครับ เฮ้ย เฮ้ยมากันสองคนเลยอ่ะได้ข่าวว่ามีแอร์เย็นแล้วนี่โอ้โหสุดยอดอ้าวเชิญเชิญ เอาละครับมีแฟนก็พาแฟนมานั่งรถดั้มด้วยครับโอ้โหอ้าวถอยดีๆโจ้ถอยดีๆ <laughs> เอาละครับ โตโยต้ามากระโดดครับโอ้โห ติดแอร์มาอย่างเรียบร้อยครับ หลังจากที่วิ่งมาไม่มีแอร์นะครับรถดั้มเนี่ยเขาจะต้องทำแอร์นะครับ เขาวิ่งมาไม่มีแอร์หลายวันเลยเพราะว่า ตอนนั้นยังทำแอร์ไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ทำเสร็จแล้ว ลุยงานต่อได้แล้วครับวันนี้ก็จะโหดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องถอยหลังเข้านะครับ ทางก็โอ้โห ฝนตกลงมานี่ก็จะทำให้ รถดั้มเขาทำงานลำบากนะครับ เนี่ยนะฮะดูดิดูทางครับโอ้โห เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อ เอาละถอยเอี้ยวซ้ายถอยเอี้ยวขวา รถดั้มต้องมีแอร์นะครับถ้าไม่มีแอร์ไม่ได้ครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ฝุ่นเยอะครับ แล้วก็ถ้าฝนตกก็ทำงานไม่ได้เพราะว่า กระจกเป็นฝ้าครับ โตโยต้ามากระโดดครับนายโจ้ลุย โอ้โหโอ้โห ดูครับ รถที่มี slow แรงดีครับถอยไป คันนี้เหลือโปรเจกต์อีกอย่างเดียวครับคือจะต้องเปลี่ยนล้อให้ล้อตะกุยได้ดีๆครับ เปลี่ยนล้อยางใหม่เอาพอ เอาฮึบเลย ใส่เต็มกล่องครับสวัสดีเพื่อนๆสายดัมซิ่งด้วยครับวันนี้มาถ่ายรถดัมซิ่งให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน วิธีการทำมาหากินของเขานะครับเขาก็มีวิธีการทำมาหากินเหมือนกันครับ บึมนี่ จะเก่าแค่ไหนเขาก็ยังหาเงินกันได้นะครับ สายรถดั้มครับ แหมวันนี้มีแอร์แจ๋วเลยครับโอ้โห <laughs> เอาละเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ เรามาชมกันต่อครับโตโยต้าฮีโร่ครับนี่ คันนี้ไปทำเครื่องมาแล้วครับ เอาถอยครับถอย ปึ๊บโอ้โห
เปลี่ยนเกียร์นะเปล่าเกียร์ลูกหลังอ่ะมันมีเกียร์แล้วลูกหลังอ่ะ
นี่ฮะ คันนี้มีเกียร์สองลูกนะครับ ใช้เกียร์สองลูก โอ้โห
ลูกหลังอ่ะเกียร์หนึ่งอ่ะลูกหลังอ่ะ ลูกหลังอ่ะ
อืมคันนี้ใช้เกียร์สองลูกนะครับ โอ้โหถอยสบายเลยครับนี่ฮะ อ๋อ
ไม่ไหวก็ใส่ลูกหลังเกียร์หนึ่งก็แรงอีก
อ๋อเขามีเกียร์สองลูก
ที่เขาถอยมาเราเกียร์สามเองลูกหลังอ่ะ
อืมเราสามารถใส่ slow ได้สบายเลย เกียร์สองลูกนี่ก็จะงงๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าขับยากนะฮะคนไม่ชินไม่ได้นะครับอ้าว ยกเลยครับยกเลยฮึบ อ้าวยกเลยโห วันนี้ดูทางเลยครับ นี่เทเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับนี่ฮะเขามีเทคนิคในการที่จะทุ่นดินด้วยนะครับเพราะว่าที่เขาทุ่นแล้วแบ่งไว้คนละครึ่งคนละซีกนั้นเผื่อฝนตกครับถ้าฝนตกเราจะได้เปิดหน้าใหม่มาเลยนะครับ ข้างบนนั้นเราก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เราเราทุ่นทั้งสองข้างเลยเนี่ยหรือว่าเต็มแปลงเลยเนี่ยเวลาฝนตกปุ๊บเราทำงานไม่ได้นะฮะ เขาจึงทุ่นไว้ทีละข้างนะครับ อ่าเขาทุ่นข้างนี้ก่อนให้มันสูงนิดนึงอ่าเดินมาทางเดียวก่อนนะครับก็อาจจะช้านิดนึงนะแต่ว่า มันก็ทำงานได้ในขณะที่ถ้าเกิดฝนตกไม่เยอะเนี่ยนะครับอ่าข้างนี้ก็ทำงานได้นะครับ ฝนตกปุ๊บก็เทข้างนี้มาใหม่เลยถ้าฝนไม่ตกก็ วิ่งได้ข้างนี้ไปก่อน ก็อาจจะช้านิดนึงนะฮะโอ้โหมีแอ่งสระอโนดาตด้วย <laughs> เอาละครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมกันต่อครับ ไปดำซิ่ง ขับรถไถซิ่งครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมกันต่อครับนิสสันครับโอ้โห รถน้องบัสครับคันนี้ครับ นี่ครับสีแดงแรงฤทธิ์ครับ มา ล้อหลังเป็นล้อใหญ่ครับ เอาถอยเลยถอยเลยเอาเอาเบียดหน่อยเบียดหน่อยถอยเลยฮึบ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 เบาเบาเบา เอาคันนี้ล่ะคันนี้มาไหน คันนี้มาลองนี้ใช่ไหม มาสองคันครับนิสสันบิ๊กเอ็มกับนิสสันฟรอนเทีย
ก้าวขาไปก้าวนึง
อ้าว
ก้าวดีหน้าไปก้าวนึงก็พ้นแล้ว
คันนี้นิสสันฟรอนเทียใครขับอ่ะ
ก็
น้องอ้อขับครับคันนี้ฮะ เป็นผู้หญิงขับรถครับอ้าวเบา อ้าวเครื่องดับเลยครับโอ้โห ยังไงเจอกล้องแล้วเครื่องดับเลยยังไงอ้าวน้องบัสไปเอาต่อครับ โอ้โห นิสสันครับบิ๊กเอ็ม ถึงจะเก่าแค่ไหนก็หาเงินได้ครับดูสิครับ คันนี้นิสสันฟรอนเทีย คันนี้ผู้หญิงขับนะครับ อ้าว เสร็จแล้วก็ไปเอามากันต่อเลย แน่ วิ่งกันทั้งวันวิ่งกันยาวๆครับวิ่งกันเพลินๆไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับ สายรถดั้มจันทบุรีวันนี้ก็มาเทดินกันเหมือนเดิมหลังจากที่ฝนตกหยุดมาสองวันครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ